ทำไมสตาร์ทอัพไม่ได้รับเงินลงทุนจาก VC นะคะ สาเหตุสำคัญเลยเพราะว่าไม่ใช่ทุกสตาร์ทอัพไม่ใช่ทุก business เป็น VC investable นะคะไม่ใช่ทุกธุรกิจเป็นธุรกิจที่ VC จะสามารถร่วมลงทุนได้นะคะ VC กำลังมองหาอะไรเหมือนตะกี้ที่เราพูดถึงนะคะกำลังมองหา huge exit นะคะหรือว่าการที่บริษัทที่สามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด แล้วก็เติบโตได้ไกลเป็นบริษัทที่ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ VC มองหาคืออะไร อันแรกจะเห็นว่า exceptional founders นะคะคือคนที่เป็นคนริเริ่มหรือว่าตั้งสตาร์ทอัพขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นคนที่ exceptional จะ exceptional ในแง่ที่ว่าเขามี experience ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะหรือว่าจบการศึกษามาที่ไม่เหมือนคนอื่น หรือว่ามีประสบการณ์ทำงานที่ไม่เหมือนคนอื่น เคยทำบริษัทมาก่อน หรือ even เคยทำสตาร์ทอัพมาก่อนแล้วก็ exit ไปแล้วนะคะ อันที่สองที่สำคัญมากๆเนี่ยต่อให้เก่งยังไง แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถ้ามัน niche มากนะคะมันโตไปไม่ได้มันเป็นตลาดที่เล็กมากนะคะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ VC เนี่ย invest ไม่ได้นะคะ อันที่ สาม ก็คือว่าสิ่งที่ startup product หรือ service ที่ startup คิดขึ้นมาเนี่ยต้องเป็น product ที่ service ที่เจ๋งใช่ไหมคะ ที่ไม่เหมือนคนอื่น หรือคนอื่นลอกเลียนแบบได้ยาก หรือเป็น product หรือ service ที่มีคนมาใช้เยอะกว่า product อื่นมากๆนะคะ อันต่อไป scalable business นะคะ อันนี้เป็นอันสำคัญที่แยกระหว่าง Tech Startup กับ เอส เอ็ม อี อย่างเช่นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั่วๆไป อย่างเช่นสมมุติร้านอาหารนะคะ เราเปิดร้านอาหารที่นี่ทำดีทำได้ทำเด่น คนเยอะ ถ้าเราอยากจะเปิดสาขาต่อไป อ้าว ทุกอย่างก็ต้องทำเหมือนเดิม ต้องไปเช่าที่ ต้องไปซื้อโต๊ะ ซื้อเก้าอี้ จ้างพนักงาน ทำครัว ใช่ไหมคะ คือทุกอย่างต้องต้องใช้เวลาลงไปกับคล้ายๆกับสาขาแรกที่ทำขึ้นมา แต่ถ้าเกิด Tech Startup เนี่ยคำว่า scalable ของ Startup เนี่ยมันคือมันใช้ Tech ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ Facebook เขาจะมาไทยเนี่ยเขาเคยต้องมาตั้งออฟฟิศที่นี่ไหม ไม่ เขาแค่ให้เราดาวน์โหลดจากที่นี่ใช่ไหมคะทำนองทำนองเดียวกันสตาร์ทอัพไทยหลาย ๆ เจ้าที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นขนส่ง ไม่ว่าจะเป็น e-commerce เวลาที่เขามีบริษัท Head Office อยู่ที่กรุงเทพ แล้วเขาต้องการขยายไปเชียงใหม่ เขาไม่ได้ไปตั้งออฟฟิศก่อนนะ เขาแค่ทำโปรโมชั่นจะผ่าน Facebook ผ่าน YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ แล้วคนที่เชียงใหม่เนี่ยดาวน์โหลดแอป เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สามารถมีธุรกิจที่เชียงใหม่ได้เลย อันนี้แหละค่ะมันคือ Secret หรือว่ามันคือ มันคือสิ่งที่ vc มองหาว่าทำไมเราถึงไม่ลงทุนใน เอส เอ็ม อี นะคะ ขอย้ำอีกทีเพราะมันเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมากๆ เอส เอ็ม อี ถ้าจะขยายใช้เงินใช้เวลาเท่ากับสาขาแรกที่ทำมาใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้า Tech Startup เนี่ยจะขยายไม่ได้ต้องอะไรเลย ก็คือใช้ Tech เป็นหลัก เราทำโปรโมชั่น คนที่อยู่ปลายทางไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใหม่หรือประเทศใหม่ก็สามารถ Product แล้วก็บริการของเราได้ได้เลยนะคะ แล้วก็ อันต่อไปที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับ Startup คือ fast execution จริงๆมันก็ลิงก์ไปกับข้อตะกี้แล้วค่ะ fast execution ของ startup ก็คือว่าอย่างเช่นโดยปกติแล้วเนี่ย startup ที่มี product แล้วก็ service ที่ดีนะคะ เดือนต่อเดือนของเขาเนี่ย growth ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เนี่ยมันถือว่าเขามี fast execution อีกอันนึง fast execution ของ startup แล้วก็จากการที่มันเป็น tech ด้วยเนี่ย ถ้าเรา launch อันนี้ออกไป อย่างเช่นสมมุติ food delivery launch อันนี้ออกไป โอ๊ย รูปมันไม่สวย สีมันไม่สวย หรือว่าคลิกแล้วมันไม่ใช่ หรือว่า promotion มันมันผิด เราเคย launch promotion แบบ A แล้วมันไม่ปังใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนเป็น promotion แบบ B เนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วก็เปลี่ยนเลย อันเนี้ยคือเป็น สตาร์ทอัพที่มี fast execution vc ก็จะชอบนะคะ เพราะว่าการที่เราเป็น tech startup เนี่ย มันจะต้องเจอ ขั้นตอนในการทำผิดเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้ามี fast execution เนี่ย เจอผิดปุ๊บเปลี่ยน เจอผิดปุ๊บเปลี่ยน มันก็แปลว่าเราสามารถ adapt กับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เร็ว สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง exit นะคะ vc เนี่ยไม่ได้ invest กับ startup ไปตลอดชั่วกาลปาวสานใช่ไหมคะ เพราะว่า vc เนี่ยก็จะมี fund life ของตัวเองนะคะ โดยปกติเนี่ย fund life ก็คือตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งกองทุนจนจนกระทั่งถึง exit ก็จะระยะเวลา แปดถึงสิบ ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับกองทุนที่ที่ที่ set up ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้ว vc ก็จะหาทาง exit หรือว่าจะขายหุ้นที่ถือใน startup ตั้งแต่การลงทุนตั้งแต่ปีปีที่ สาม เป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูว่า สตาร์ทอัพอันไหนอยู่ใน industry หรืออยู่ใน sector ที่ exit ยากคือหาคนซื้อยากนะคะ หรือว่า listed ลำบาก มันก็จะเป็น business ที่เราไม่ได้ร่วมลงทุนค่ะ